เจอภรรยาเก่ากำลังกวาดขยะอยู่ข้างถนน สิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่านั้น คือเด็กชายข้างๆเธอที่มีใบหน้าเหมือนเขาราวกับถอดแบบ เด็กคนนี้คือใคร ความลับอะไรที่ภรรยาเก่าปิดบังไว้มาตลอด และทำไมโชคชะตาถึงพาเขากลับมาพบกันอีกครั้งในจุดที่ต่ำที่สุด เขาเป็นมหาเศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิต แต่ในวันหนึ่งเขากลับเจอภรรยาเก่ากำลังกวาดขยะอยู่ข้างถนน สิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่านั้น คือเด็กชายข้างๆเธอที่มีใบหน้าเหมือนเขาราวกับถอดแบบ เด็กคนนี้คือใคร ความลับอะไรที่ภรรยาเก่าปิดบังไว้มาตลอด และทำไมโชคชะตาถึงพาเขากลับมาพบกันอีกครั้งในจุดที่ต่ำที่สุด คุณเป็นพ่อของผมหรือเปล่าครับ เสียงเด็กชายใสชัด แต่อัดแน่นด้วยความคาดหวังที่บีบหัวใจ ธนัทนิ่งงัน เหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอก เขามองเด็กน้อย แล้วหันไปมองมีนา หญิงสาวเม้มปากแน่น น้ำตาคลอเบ้า แต่ไม่พูดอะไร รอบตัวเหมือนเงียบสนิท แม้เสียงรถยนต์ยังวิ่งผ่าน แต่ธนัทไม่ได้ยินอะไรอีกเลย เขาคุกเข่าลง สบตากับเด็กชายตรงหน้า หนูชื่ออะไร เสียงของเขาแหบพร่า นาทีครับ เด็กชายตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆ แม่บอกว่าพ่อทำงานอยู่ไกล แต่วันนี้ผมเห็นพ่อในรถคันนั้น ธนัทยกมือขึ้นแตะไหล่เล็กๆ นั้น หัวใจเขาเต้นถี่ เหมือนจะระเบิดออกมา มีนา เขาหันไปหาเธอ เสียงเขาสั่นไหว นั่นลูกของเราใช่ไหม เธอเงียบ น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เพียงพยักหน้าเบาๆ เหมือนคำตอบที่หนักหนาเกินจะพูดออกมาได้ ธนัทหลับตาแน่น หายใจลึก เหมือนพยายามยับยั้งบางสิ่ง ความรู้สึกผิดพุ่งเข้าถาโถม เขาทิ้งเธอ ทั้งที่เธอกำลังอุ้มท้องลูกของเขา และตอนนี้ ลูกชายของเขานั่งอยู่ตรงหน้า ในสภาพที่ไม่สมควรเลยแม้แต่นิดเดียว เขามองเสื้อผ้าของเด็ก สังเกตมือเล็กๆที่มีรอยถลอกจากการนั่งเล่นบนถนน มือของเขากำแน่น ขอบตาร้อนผ่าว มีนาพูดเสียงแผ่ว ฉันไม่เคยต้องการเงินของคุณ แค่อยากให้เขาโตขึ้นโดยไม่รู้สึกว่าไม่มีใครรัก ธนัทพูดอะไรไม่ออก ความเงียบระหว่างพวกเขาหนักอึ้ง แม้เพียงลมหายใจยังได้ยินชัดเจน แล้วเขาลุกขึ้นช้าๆ ยื่นมือไปหาเด็กชาย ไปกินข้าวกับพ่อไหมลูก นาทีมองหน้าแม่ มีนานิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะพยักหน้าอย่างอ่อนแรง เด็กชายคว้ามือเขาไว้แน่น มือเล็กๆที่อบอุ่น เหมือนปลุกบางสิ่งในหัวใจที่หลับไหลมานาน ธนัทรู้ว่า ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือเล็กๆนั้นกระชับแน่นขึ้น ราวกับไม่อยากปล่อยอีกเลย ธนัทพาเด็กชายเดินข้ามถนน มีนาเดินตามหลังเงียบๆ สายตาของเธอยังไม่ละจากลูก แสงแดดยามสายเริ่มแรงขึ้น แต่ภายในใจของเขากลับเย็นวาบ ภาพร้านอาหารหรูตรงหัวมุมถนน สะท้อนอยู่ในกระจกรถยนต์ เขาหยุดเดิน มองภาพสะท้อนนั้น ก่อนจะหันไปหาเธอ เรายังไม่กินข้าวกันพร้อมหน้าเลยตั้งแต่ เขาพูดไม่จบ เพราะคำว่าอย่ามันติดอยู่กลางลำคอ มีนาสบตาเขานิ่ง ก่อนพูดเสียงเรียบ เขาชอบข้าวผัดไข่ไม่ต้องร้านหรูหราก็ได้ค่ะ ธนัทพยักหน้า เหมือนถูกกระแทกด้วยความเรียบง่ายที่เจ็บลึก เขาพาเด็กชายเดินเลี้ยวซ้าย เข้าไปในร้านอาหารตามสั่งเล็กๆริมทาง โต๊ะไม้เก่า เก้าอี้พลาสติกสีซีด แต่เด็กชายดูตื่นตาและยิ้มกว้าง แม่ครับนี่ร้านที่มีน้ำปลาพริกเยอะๆใช่ไหม ใช่ลูก เสียงหัวเราะเล็กๆของนาที ก้องอยู่ในหัวธนัทนานกว่าสิ่งใด เขามองหน้าเด็กชาย ก่อนจะเอ่ยถามอีกครั้ง แม่ไม่เคยบอกฉันเพราะอะไร มีนาหลบตา เธอวางช้อนลงเบาๆ เพราะตอนนั้นคุณเลือกแล้ว เลือกสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคุณซึ่งไม่ใช่ฉัน ฉันเลยไม่อยากรั้ง ธนัทเงียบ แต่ข้างในเหมือนถูกเฉือนออกทีละชิ้น นาทีมองหน้าทั้งสองคนสลับไปมา ก่อนจะพูดเบาๆ พ่อครับ ถ้าผมเรียกพ่อแบบนี้ได้ไหม ธนัทสะอึก เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนขอบเหว ระหว่างความกลัวกับโอกาสครั้งสุดท้าย เขาก้มหน้าลง แล้วพยักหน้าอย่างหนักแน่น ลูกเรียกได้ทุกเมื่อที่อยากเรียกเลยครับ เพราะพ่ออยากเป็นพ่อของลูกจริงๆ บรรยากาศในร้านเล็กๆ อบอุ่นเกินบรรยาย แต่ยังไม่ทันจบมื้ออาหาร เสียงโทรศัพท์ของธนัทก็ดังขึ้น เบอร์ของเลขาส่วนตัวปรากฏบนหน้าจอ เขาลังเล ก่อนจะรับสายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คุณธนัทครับ มีเรื่องด่วนมาก เราพบเอกสารบางอย่างในตู้เซฟเก่าที่บริษัทเพิ่งรื้อถอน เป็นใบตรวจ ดี เอ็น เอ ลงชื่อคุณ ธนัทนิ่ง คิ้วขมวด มือเริ่มสั่นเล็กน้อย ใบตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรกัน เสียงในสายเงียบไปชั่ววินาที ก่อนจะตอบมาเบาๆ เป็นผลตรวจของเด็กคนหนึ่งชื่อนาทีค่ะ และผลระบุว่าเขาไม่ใช่ลูกของคุณ ธนัทนิ่งงัน หัวใจเขาร่วงวูบ โลกหมุนช้า เสียงรอบข้างเลือนหาย เขาหันไปมองนาที เด็กชายที่กำลังยิ้มให้เขา อย่างไร้เดียงสา มือเล็กๆยังจับช้อน ตักข้าวเข้าปากอย่างมีความสุข ธนัทกำโทรศัพท์แน่น เสียงในสายยังดังต่อเนื่อง คุณธนัทคะคุณยังอยู่ไหม เขากดตัดสาย วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างช้าๆสายตายังคงจับจ้องเด็กชายตรงหน้า ภาพใบหน้าที่เหมือนเขาอย่างน่าประหลาด ดวงตาคิ้วจมูกทุกอย่าง ทำไมหน้าถึงเหมือนกันขนาดนั้น เสียงในใจเขาดังก้อง เขาหันไปสบตากับมีนา เธอหยุดกิน ใบหน้าขาวซีด ริมฝีปากเม้มแน่น ธนัทถามด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล นาทีไม่ใช่ลูกฉันใช่ไหม มีนาหลบตา เงียบไปนาน ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว ใช่ เพียงคำเดียว เหมือนระเบิดเงียบๆที่สั่นสะเทือนลึกถึงกระดูก ธนัทพิงพนักเก้าอี้ มือข้างหนึ่งยกขึ้นกุมหน้าผาก แล้วทำไมถึงไม่บอก มีนาเงยหน้าขึ้น แววตานิ่ง ไม่มีน้ำตา เพราะมันไม่สำคัญ เพราะตอนที่ฉันยืนอยู่คนเดียวบนเตียงคลอดไม่มีใครถามเลยว่าพ่อเด็กคือใคร เพราะไม่มีใครสนใจว่าเขาจะเกิดมาจากใคร มีแค่ฉันที่เลือกจะรักเขาโดยไม่สนว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่ ธนัทหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง หัวใจเขาปั่นป่วน นาทีมองเขา ก่อนจะเอ่ยเบาๆ พ่อไม่อยากเป็นพ่อผมแล้วเหรอครับ เสียงของเด็กชายสั่น เหมือนกำลังกลัวคำตอบที่จะทำให้โลกทั้งใบพังลง ธนัทกลืนน้ำลาย ลมหายใจติดขัด เขาไม่ตอบในทันที เพราะคำว่าลูกที่เขาเพิ่งเรียกเมื่อไม่กี่นาทีก่อน มันยังอุ่นอยู่ในหัวใจ เขาโน้มตัวไปหาที วางมือลงบนหัวเล็กๆอย่างอ่อนโยน พ่อยังอยากเป็นพ่อของลูกอยู่ไหม เขาถามกลับด้วยเสียงที่เบากว่าลมหายใจ นาทีพยักหน้าทันที รอยยิ้มกว้างกลับมาอีกครั้ง แม้น้ำตาจะคลอเบ้า ธนัทหลับตา ลมหายใจหนักอึ้ง เขารู้แล้ว ว่าสายเลือดไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ความรักคือสิ่งที่สร้างความเป็นพ่อได้จริง ธนัทลืมตาขึ้นช้าๆแววตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่เขาเองก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเสียใจ แต่มันคือการยอมรับ เขามองมีนาอีกครั้ง เธอยังคงนิ่ง สีหน้าแข็งแกร่งกว่าครั้งไหนๆเขาพยักหน้าเบาๆเหมือนพูดกับตัวเอง เข้าใจแล้ว นาทีหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสดใส พ่อครับผมวาดรูปได้ด้วยนะ เด็กชายหยิบกระดาษยับยับออกจากกระเป๋า ยื่นให้เขาดู ในรูปคือภาพผู้ชายคนหนึ่ง จับมือเด็กน้อยเดินข้างผู้หญิง ทั้งสามคนยิ้มกว้าง ท่ามกลางท้องฟ้าที่มีดวงอาทิตย์ใหญ่โต ธนัทยิ้ม ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่รอยยิ้มนั้นมาจากข้างในจริงๆเขากอดกระดาษแผ่นนั้นไว้ เหมือนมันมีค่ากว่าสิ่งใดในชีวิต เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แต่เขาไม่ได้มอง ไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย นาทีนี้ มีเพียงโต๊ะเล็กๆผู้หญิงคนหนึ่ง และเด็กชายที่เรียกเขาว่าพ่อ ร้านอาหารเงียบสงบ แสงแดดลอดผ่านกระจกฝ้า สะท้อนบนโต๊ะไม้เก่า เหมือนฉากในภาพยนตร์ที่ไม่มีบทพูด แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกเกินกว่าจะเอ่ยเป็นคำธนัทก้มลงกระซิบข้างหูลูกชาย ต่อจากนี้ไม่ว่าลูกจะมาจากไหนลูกก็คือลูกของพ่อ เด็กชายยิ้มกว้าง มีนามองภาพนั้น น้ำตาไหลช้าๆอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่น้ำตาของความเสียใจอีกต่อไป หลังจากมื้ออาหารนั้นจบลง ทั้งสามคนเดินออกจากร้าน แสงแดดกลางวันส่องลงบนทางเท้า นาทีเดินจับมือธนัทแน่น มืออีกข้างจับชายเสื้อของแม่ ก้าวเล็กๆของเด็กชายดูมั่นคงกว่าทุกครั้ง ธนัทหันไปมองมีนา ให้ผมช่วยดูแลพวกคุณได้ไหม เธอชะงัก สีหน้าประหลาดใจ ก่อนจะถามกลับเบาๆคุณอยากชดใช้หรืออยากเริ่มต้น คำถามนั้นแทงลึก ธนัทนิ่งไปครู่หนึ่ง เขายิ้มบางๆ ก่อนจะตอบช้าๆผมไม่อยากชดใช้ เพราะไม่มีอะไรที่ผมทำจะทดแทนสิ่งที่คุณผ่านมาได้ ผมแค่อยากเริ่มต้นใหม่ ในวันที่ยังมีโอกาส มีนามองตาเขานิ่ง เธอรู้ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆไม่ใช่แค่เพราะเด็กน้อยข้างกาย แต่เพราะในแววตาของเขาไม่มีความหยิ่งทะนงหลงเหลืออีกเลย นาทีสะบัดมือเขาเบาๆพ่อครับเราไปเล่นว่าวกันไหม ธนัทหัวเราะ พ่อไม่เคยเล่นเลยนะลูก งั้นผมสอนพ่อเอง เสียงหัวเราะของเด็กชายดังก้องบนถนนเก่า ผู้คนหันมอง แต่ไม่มีใครสนใจมากพอจะจดจำ มีเพียงครอบครัวเล็กๆที่กำลังเดินตรงไปยังสวนสาธารณะใกล้ๆ รอยเท้าเล็กและใหญ่ทาบทับกันเป็นเงาบนทางเดิน ในสวน ต้นไม้สูงไหวตามลม เสียงว่าวกระพืออยู่บนฟ้า เด็กชายหัวเราะ วิ่งนำหน้า ลากสายว่าวที่ลอยสูงเกินยอดไม้ ธนัทยืนมอง หัวใจเขาเต็มจนล้น เขาหันไปมองมีนา เธอนั่งที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงแดดตกกระทบใบหน้าเธออ่อนโยน เขานั่งลงข้างๆ มือของเขาวางบนมือของเธออย่างเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงสายลม เสียงหัวเราะของลูก และจังหวะเต้นของหัวใจที่ กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง มือของเธอไม่ได้ปัดออก เธอปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้น นิ่งอบอุ่นและหนักแน่น ธนัทหันไปมองหน้าเธอ มีนาไม่ได้ยิ้ม แต่ในดวงตาคู่นั้นอ่อนลง เขารู้ว่าเธอยังไม่ลืม และอาจไม่มีวันลืม แต่เธอกำลังยอมให้เขาอยู่ เสียงรองเท้าของนาทีดังแปะๆบนทางเดิน เด็กชายวิ่งกลับมาพร้อมโม่ในมือ เหงื่อไหลอาบแก้มแต่ใบหน้ายิ้มแย้ม แม่ครับพ่อวิ่งไม่ทันผมเลย พ่อเหนื่อยเร็วมาก ธนัทหัวเราะ แกล้งหอบแรง ก่อนจะลุกขึ้นเดินเข้าไปกอดลูก เพราะลูกเก่งไงพ่อเลยต้องซ้อมเยอะๆ นาทีเงยหน้ามองเขา พ่อจะซ้อมบ่อยไหม ทุกวันเลย เขาตอบทันที เพราะพ่ออยากวิ่งทันลูกตลอดไป มีนามองภาพนั้นเงียบๆ หัวใจเธอกระเพื่อม ไม่ใช่เพราะคำพูดสวยหรู แต่เพราะการกระทำเล็กๆที่ไม่เคยมีมาก่อน พ่อที่เคยหายไปจากชีวิต กลับมายืนอยู่ตรงหน้า ในแบบที่เธอไม่เคยคาดหวังอีกแล้ว พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงสีทองอาบทั่วสวน ใบไม้ไหวเหมือนโบกมือให้ช่วงเวลาใหม่ที่กำลังจะเริ่ม นาทีจับมือพ่อไว้แน่น มืออีกข้างจับมือแม่ ทั้งสามเดินออกจากสวน ช้าๆแต่พร้อมกัน และครั้งนี้ ไม่มีใครเดินล้าหลังอีกต่อไป หลายปีผ่านไป ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศสดชื่น ลมพัดอ่อนๆผ่านผ้าม่านสีขาว แสงแดดอ่อนส่องเข้ามาในห้องนั่งเล่น บนโต๊ะไม้กลางห้อง มีรูปครอบครัววางอยู่ในกรอบเรียบง่าย ชายคนหนึ่ง หญิงสาวคนเดิม และเด็กชายในชุดนักเรียนม.ปลาย ยืนยิ้มเคียงกัน เสียงประตูหน้าบ้านเปิดออก พ่อครับผมไปโรงเรียนก่อนนะ เสียงนาทีที่ตอนนี้ตัวสูงเกือบเท่าพ่อดังขึ้น ธนัทเดินออกจากครัว ถือขวดน้ำในมือ อย่าลืมข้าวกล่องของแม่ นาทีคว้ากระเป๋ารับข้าวกล่องจากมือพ่อ ไม่ลืมครับวันนี้มีสอบผมจะทำให้เต็มที่ มีนาเดินออกมาตามเสียง เธอยิ้ม แต่งตัวพร้อมสำหรับทำงาน ทั้งสามยืนอยู่หน้าประตูบ้าน บ้านหลังเล็กแต่เต็มไปด้วยต้นไม้และเสียงนก ธนัทมองลูกชายวิ่งออกไป ก่อนจะหันมาจับมือภรรยาไว้แน่น มีนายิ้มให้เขา ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันอีก เขาพยักหน้า แววตาสงบนิ่ง เพราะฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างจากความสำเร็จ แต่คือคนที่อยู่เคียงข้างเราตอนล้มเหลว ทั้งสองยืนมองถนนที่ลูกวิ่งจากไป หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น เพราะแม้เส้นทางจะเริ่มจากความเจ็บปวด แต่พวกเขาก็เลือกจะเดินต่อ ด้วยรักที่แท้จริง และครอบครัวที่ใช้หัวใจมากกว่าสายเลือด จบบริบูรณ์